สวัสดีครับ นิพนธ์ชมศิรินะครับ ก็ขออนุญาตมาเล่าเรื่องธุรกิจกันบ้างนะครับ ในยุคโควิดของเราแบบนี้นะฮะ หลายๆคนคงเจอปัญหากันบ้างนะครับ คือว่ามันมีทฤษฎีหนึ่งนะครับสำหรับการเพิ่มยอดขายนะ ช่วงนี้ยอดตกแน่นอน ยอดตกแน่นอนนะครับ ทฤษฎีหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามนะฮะ พอดีเอ่อยกตัวอย่างเคสจริงเลยนะครับ อาจจะให้ท่านนำไปปรับใช้กับธุรกิจของท่านได้นะครับ ก็คือมีน้องชายคนหนึ่งของผม อยู่ที่หนองคายนะฮะ ก็คือเปิดร้านชำแล้วก็มีตู้ซักผ้าหยอดเหรียญมีขายทุกอย่างนะครับที่เป็นของชำก็ปกติก็ขายดีอ่ะสมมุติว่าสมมุติว่าอ่าได้ได้เดือนละหนึ่งแสนนะสมมุตินะครับ สมมติเดือนละหนึ่งแสนทีนี้พอยุคโควิดยอดขายตกนะครับ สมมุติว่าตกห้าหมื่นอ่าตกห้าหมื่นแต่อย่าลืมนะครับ สมมติว่าตกครึ่งนึงแต่กำไรหายไปสี่เท่านะครับ เพราะว่าต้นทุนคงที่มันยังมี อย่างเช่นค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันนะครับ บอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่ยอดท่านตกลงไปสองเท่ากำไรจะหายไปสี่เท่านะครับ เดี๋ยวตัวนี้ค่อยมาพูดกันอีกทีทฤษฎีหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามก็คือน้องเขาก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะหน้าบ้านว่างๆน่าจะขายอะไรดีนะที่คนชอบกินนะครับอ่าก็เลยทำมาล่าขึ้นมาขายนะครับ ทีนี้ลูกค้ามาล่าเนาะก็พูดง่ายๆก็คนละอาอาจจะเป็นคนละกลุ่มกับร้านชำอยู่พอสมควรเนาะก็คือโอ้แวะจอดซื้อมาล่าอะไรเงี้ยช่วงที่ย่างมาล่ารอนี่ก็ซื้อเครื่องดื่มเย็นๆจิบดีไหมอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะเกิดการขายก็คืออ่าขายมาล่าได้สมมติขายมาล่าได้ร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนมาซื้อของชำอีกห้าสิบบาทนะครับก็เกิดมูลค่าขึ้นห้าสิบบาทกับร้านชำซึ่งปกติก็ไม่มีนะครับส่วนคนมาซื้อของชำโอ้เห็นมาล่านะครับก็สมมติซื้อของชำไปร้อยหนึ่งซื้อมาล่ากลับไปกินบ้านดีกว่านะครับปิ้งย่างมาล่านะก็ซื้ออีกห้าสิบบาทนะครับหมายความว่าถ้ามาล่าตั้งอยู่โดดๆก็จะได้ขายได้หนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าร้านชำตั้งอยู่โดดๆก็จะขายได้หนึ่งร้อยบาทแต่ว่าพอตั้งคู่กันแล้วก็ เชียร์คู่กันซึ่งไม่เคยขายมาก่อน ก็ จะทำให้ยอดขายของมาล่าจากร้อยหนึ่งก็เพิ่ม ได้จากลูกค้าร้านชำมาอีกห้าสิบบาท สมมุตินะครับ อาจจะได้มากได้น้อยกว่านี้ แต่ว่ามันก็ต้องได้บ้างนะครับ คนที่เข้ามามันต้องมีการซื้อบ้างนะครับ อ่ามันจะทำให้เพิ่มมูลค่าขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ได้สูญเสียเวลาในการทำงานอะไรมาก เพราะว่าส่วนมากก็เป็นธุรกิจครอบครัวที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะ แชร์ประสบการณ์ตอนนี้ว่าถ้าท่านเจอปัญหายอดขายตก นะครับ ก็อยากจะให้ ลองใช้ทฤษฎีหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามดูนะครับเผื่อจะเกิดประโยชน์กับ ธุรกิจของท่านไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกๆเลยนะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ปรึกษากันได้ครับ